สามเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์นี่แหละค่ะ
ศูนย์กับเก้าศูนย์ปิดท้ายรายการเลยครับแม่ครู
พี่ไทยรายการ
โอ้
เออคือสิได้เท่านั้นนี่ละเลยค่ะ
สามสามอะไรนะคะแม่ครู
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ค่ะกับเก้าศูนย์
กับเก้า
นกของหกเก้าโอ้บ่เป็นหกเก้า นกของศูนย์เก้า ศูนย์เก้าปูว่าเมื่อเช้านี่เพิ่นมาหาปูเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมา ตกค่ายเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเลยว่าปูเลยว่าเอาพอสิเติมน้ำมันให้เก้าสิบบาทไปกลับได้เด้อว่าซั่นเต็มถังไปเลย
โอ้
เก้าสิบบาทไปกลับได้ว่าซั่นว่า
เก้าสิบบาทไปกลับมา
แต่ว่าสามตัวนี่คือสามเจ็ดศูนย์ค่ะ เอ่อคือปูเราบ่ได้เปลี่ยนหรอกค่ะแล้วก็บอกความเก่าล่ะเพียงแต่ว่ามันหลายตัว บางเที่ยบางที่ดวงเฮามันบ่มีเนาะค่ะดวงเฮามันบ่มีเฮาไปเอาตัวที่บ่มักนั่นล่ะมันออกแต่ว่าตัวเฮามักหลายๆมันผัดบ่ออก มันเป็นจังซั่นค่ะมันอยู่กับชินชะตาดวงวาสนาของเฮา เพิ่นว่ามันรวยพร้อมกันบ่ได้ เออเห็นเพิ่นได้หลายอยากได้นำเพิ่นว่าซั่นว่าสิทุนตัวเดียวนี่ล่ะว่าซั่นเอาแขนแขนว่าซั่น ตัวเฮาเอาแขนแขนมันบ่ออกมันเอาออกมันออกตัวสำรองพุ่น นี่ล่ะคือปูแล้วก็บ่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ก็คือเลขตัวเก่าเพียงแต่ว่าเพิ่นเว้าไปหลายเพิ่นเว้าไปหลายความเนาะค่ะเนาะอันนี้แม่ครูก็ บอกการันตีว่าตัวใดตัวหนึ่งออกแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บ่ได้ว่านะคะอันนี้คือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะค่ะ เบิ่งเป็นแนวทางแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเอาพิจารณาเบิ่งก่อนซื้อนะคะพิจารณาเบิ่งก่อนสิไปหยิบจับลอตเตอรี่ใบสองใบเอาลอตเตอรี่มีว่านั่นน่ะเจ็ดศูนย์และเก้าศูนย์ คันนี้ก็เอาเหมาหมดเลยอยู่หั่น <laughs> สองแผงเหมาหมดอืมได้บ่ได้ก็ต้องซื้อแม่นบ่เพราะว่าเฮามักอยู่แล้วนะเออ เฮาเป็นนักลงทุนเนาะ <laughs> เอาให้ลุ้นนำกันเลขรถเนาะล่ะค่ะเลขเลขขั้นแดงของปูสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง ของเอกนะคะของเอกก็ห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าพิจารณาเบิ่งนะคะเด้อ พิจารณาเบิ่งค่ะบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ บ้านดอนผู้นะคะดอนผู้นะคะพ่อสะเภาสลูนะคะดอนผู้บ่แม่น บ่บ่แม่นดอนดูค่ะผู้คนไปถามผิดบ้านก็เลยมาบ่ถือเพิ่นก็เลยโทรมาหาว่าบ้านดอนดูติว่าซั่นแม่ครูบ่แม่นดอนผู้ค่ะ บ้านดอนผู้หมู่ที่สิบตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะเอาติดต่อเข้ามาได้นะคะผู้ใดอยากได้แฟนได้ทางน้องหญิงเบอร์โทรแม่ก็จำบ่ได้ได้หญิงเบอร์ใดจำได้บ่ อืม จำของเจ้าของก็บ่ได้น้องหญิงก็ได้ เออเขียนมาเขียนมาเขียนมาใหม่อืมของแม่ครู่ค่ะศูนย์หกสองสี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งเอาให้แม่แตงโมเพิ่นเขียนให้หญิงอืมน้องหญิงก็สิเป็นผู้รับโทรศัพท์แทนแม่นะคะบางเทื่อบางที่แม่ครู่ก็บ่ว่างเนี่ยคือตาเห็นนี่แหละค่ะบางเทื่อบางที่ก็เออผู้ใดผู้ลางคนก็อยากฟังเสียงปู่เว้าเนาะก็ได้ไปขึ้นทั้งหอแม่ครู่ก็บ่ได้รับสายบางเทื่อบางที่ก็เป็นธุระการธุระงานให้ปู่ก็คือต้องไปเบิ่งพญานาคหรือว่าที่ปู่ว่างงานไว้สิเป็นพระสังกัจจายพระสังกัจจายเออประกาศก่อนพระสังกัจจายอีกสามหมื่นนะคะหลังวันที่สิบหกเอาหลังวันที่สิบหกสไปเซียวเหรียญค่ะเหรียญเอาไปหยอดไปลงนะคะแล้วปูปูเททองเพิ่นก็สิเอาพระพุทธรูปใหญ่หยังเพิ่นก็สิเอาไปลงนำค่ะซ้ำเอาลงกุเนาะเพิ่นเอิ้นลงกุค่ะเก็บของเก่าของแก่ลงแล้วก็พร้อมทั้งผู้ละคนรวมเนาะค่ะเพิ่นส่งนำพัสดุมาให้แม่ครูเป็นเหรียญห้าสิบตังค์เป็นเหรียญสลึงจังซี่นะคะเป็นทองเหลืองเนาะแม่นบ่ทองเหลืองทองแดงนั่นน่ะนั่นแหละก็สิเอาลง
เอาครู จะลงหลังวันที่สิบหกป่ะคะแม่ครู
อ่า หลังวันที่สิบหกค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนคือสิว่าท่านแต่ก่อนวันที่สิบหกแม่ครูก็สิได้ไปร่ำบวงสรวงปู่อนันตนาคราชสุโขทนาคราชเพราะว่าสิสร้างเสร็จในบ่เกินสิบห้ากับสิบหกนะคะเด้อแล้วก็สิมีร่ำบวงสรวง
แม่นค่ะ ได้ห้าเจ็ดศูนย์
ค่ะนี่ก็เป็นเบอร์
ใหญ่อัญเชิญปู่แต่ว่า
น้องหญิงเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นเบอร์
สิไปร่ำบวงสรวงเพิ่นก่อน
ลูกสาวของแม่ครูหอมหวนเนาะค่ะเนาะค่ะ
ร่ำบวงสรวงร่ำคารวะคือเพิ่นทำสำเร็จเสร็จสิ้นเฮ็ดพิธีหน่อยๆก่อน
แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะค่ะเพื่ออยากสร้างเหรียญสร้างหยัง
ค่ะพิธีใหญ่จังว่ากันหลังวันที่สิบหกละปู่ว่า
อืม
เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูสิได้จัดการเนาะค่ะ
ติดต่อทางน้องหญิงได้เนาะค่ะเนาะค่ะ สายตรงเลยค่ะ
สามเจ็ดศูนย์นะแม่ครูได้
นั่นแหละ ได้สามเจ็ดเอ้า
ได้สามเจ็ดศูนย์
เอาไม่ได้ตัวปู่บอกบาท
สามเจ็ดศูนย์
เออสามเจ็ดศูนย์เออสามเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์แต่ว่าหูว่าเสียจวนว่าจังไดมื้อนี้ว่าท่านเบิ่งอืมตรงกันว่าเสียจวนเออตรงกันบ่มื้อ
อ่า อ่า
เลขรถว่าซั่นว่า
เลขรถ
เราฝันว่ามหาเฮงได้ขับรถแดงปูขอเฮินเดินอากาศได้แต่ว่าปูว่าให้เช่าห้าสิบบาท
โอ้
เราว่าให้เช่าห้าสิบบาทสิขี่รถพอฟรีบ่ได้ว่าซั่นมหาเฮง
โอ้ ปู่ตาให้เช่าห้าสิบบาท
สมควรพิจารณาเด้อบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์
ตาให้เช่าห้าสิบบาท
ค่ะนั่นล่ะเอาบัดนี้แต่เพลงให้เพิ่นฟังแก้มไปนำอืมพ่อบ่เซ็งพ่อบ่ซีเรียสเอา เอฟ ซี ผู้ใดอยากลุกขึ้นมาฟ้อนมาย้อนนำก็ได้เด้อค่ะเด้อเบอร์โทรน้องหญิงไหนไปเอาเขียนเออให้แม่แตงโมนั่นล่ะเพิ่นเอาลงให้ค่ะเอามาวอนปู่ขอหวยนำกันมาวอนปู่ขอหวยลูกหลายเด้ลูกบ่ มีเสือตาม พวกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กะผู้เทียนและดอกไม้มาขอไหว้เดินแม
เอาไปใส่ละเจ้าคือออกไปใส่
่
เห็นศพเลย
สาธุ
แล้ว
สาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกเก่งเก่งโอ้ยเก่งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัวได้นั่งพิง นอเสาหัว เอาขอเข้ามาได้เด้อผู้ใดอยากฟังเพลงใดเด้อ
มาให้ แม่ครูด้วยค่ะ จัดไปแล้วหกห้าสาม เจ็ดเก้าขอบคุณมากมากค่ะ ถ้าพี่คะ ไอ้มาให้ แอดมินหน่อยค่ะ ค่าเป็นอย่างดีนะคะสำหรับไลฟ์สด
เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนะปูนาขอไว้บรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจอย่างนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพื่อเจ้าให้นั่งคุ้มรักษาไต่ลุ่มฟ้าคนกะโลดอกตายลูกที่ลำถวายให้ปู่ของเฮานี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพื่อเจ้ามาวอนไหวลูกแง่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีคอยได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสบายอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่สถิตโมที่พาสั่งน้องกันนี้สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลง พรต่อพระองค์ลงนอง ผู้บางคนว่าฟังได้จนลองได้แล้วว่าสั่นเอาไปลองเอาดีกว่าสั่น เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีคอยได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์จงโหสิฟ้าสั่งห้องกันสร้างวัดกันให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดกันให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน อาผ่านไปว่อนผู้ขอหวยนะคะเนาะอาเบอร์โทรเห็นไป เบอร์โทรน้ำหญิงอีกแล้วเนาะเลขท้ายสี่หนึ่งนั่นแหละอ้าวฟังบทเพลงซาซาซึ้งซึ้งอีกจากผลงานเพลงแล้วค่ะส่วนเกินหัวใจค่ะ อาผู้ใดอยากได้แฟนใดรู้ว่าแพ็กซีดีติดต่อเข้ามาได้ทั้งน้องหญิงแล้วค่ะ เมื่อยามคิดผิดไม่มีสิทธิ์จะได้ครอบครองเพราะว่าเขามีเจ้าของแต่ต้องเผลอกายและใจ รู้ว่าเป็นโทษไม่มีสิทธิ์โกรธให้ใคร มันอยู่ที่ใจ ของเราคนเขาประนาม เหมือนเป็นคนบาปแต่ก็บ่ยอมถอนตัวรักคนที่มีครอบครัว ลูกสองน้องต้องอับอาย ผัวเอ้ยผัวเพิ่นเขามีส่วนเกินหัวใจ เจ็บอยู่ข้างในหัวใจที่มันระกำ เจ็บนี้สิจำแต่ทำบ่ได้ เป็นบาปทางใจ ผู้ว่าเขามีเจ้าของ เราต้องลงผิดมีสิทธิ์แค่ตัวสำรอง ผัวเป็นลูกสองเราต้องเจ็บตัวทำใจถึงบาปแค่ไหนหัวใจนี้ยังไม่หวั่นเขาสร้างครอบครัวด้วยกันเท่านั้นก็เพียงส่วนเกินสิ่งที่เขาให้ ได้รับและได้เผชิญส่วนที่บังเอิญคือส่วนเกินหัวใจผัวเพิ่น อันนี้แม่นบทเพลงเพื่อชีวิต เพื่อชีวิตไผชีวิตมัน <laughs> ส่วนเกินหัวใจนะคะ ค่ะเป็นเพลงซาซาซึ้งซึ้งกินใจ สำหรับผู้บางคนนะคะอาจจะมีชีวิตแบบบทเพลงเพลงนี้นะคะ เก็บมีสิจำแต่ทำบ่ได้ เป็นบาปทางใจ ผู้ว่าเขามีเจ้าของ เราต้องลงที่มีสิทธิ์แค่ตัวสำรองผัวเป็นลูกสองเราต้องเจ็บตัวทำใจถึงบาปแค่ไหน หัวใจนี้ยังไม่หวั่นเขาสร้างครอบครัวด้วยกันเท่านั้นก็เพียงส่วนเกินสิ่งที่เขาให้ ได้รับและได้เผชิญส่วนที่บังเอิญคือส่วนเกินหัวใจผัวเพิ่น เอาเอกมาเอก วัน มาโซ่เบอร์โทรน้องให้ได้ เบอร์โทร เออสิเป็นเบอร์วันหรือว่าเบอร์เอกนะ ค่ะ อ้าววันนี้แม่ครู่ขอฝากไว้ด้วยค่ะเด้อเอาไปนอนคิดนอนเสียงเบอร์สามเจ็ดศูนย์พร้อมทั้งเก่าศูนย์โตเก้านั่นแหละค่ะ วันนี้ไปใส่ดอกบัว ข้ามเสียค่าน้ำมันเรือนบัวว่าวนเวียนเวียนอยู่เราวันนี้แหละ อยู่บริเวณบ้านเลขที่กับรถนี่แหละนะว่าเอาได้ก็ได้แม่นว่า นั่นน่ะเบอร์โทรของน้องหญิงกับของวันก็ได้ด้วยค่ะเด้อ
ค่ะ
คือหน่อย
อายุกลางๆเลย
ตัวน้อยแล้ว
อ่าอ่า
โอ้ตัวน้อยเดี๋ยวมันเขียนตัวใหญ่ให้กว่า
อาจจะบรรยากาศไปก่อนค่ะพูดคุยกับเจ๊วันเดี๋ยวให้ไปหาปากกาปากกาพี่พี่หรือเอาที่ร่วมนี่ก็ได้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอเบิ่งเพื่อวันเพิ่น
อ่าไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเจ๊
โชว์ของดีครับ
เออเจ๊วันจะโชว์ตัวดีเอารอ
โชว์ของดีโชว์ตัวดีนะครับเนาะพี่น้องก็ฝันคักฝันแนวเด้อพี่น้องเด้ออืม
ปากกาแดง พันคักพันแน่บอกมาหาเอง
วันจะแท่งคักแท่งเนี่ยค่ะแท่งเขา
เออ
อ่าเดี๋ยวรอเจ๊วันสักครู่เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราเบอร์น้องหญิง
ฝันคักฝันแนวแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะมุกออกมา
เดี๋ยวรอเบิ่งว่าเจ้วันเพิ่นสิว่าจังได
ทั้งสองเบอร์เลยบ่
อันนั้นเบอร์ไม่หอม
โอ้เบอร์ไม่หอมเนาะ
สามเจ็ดศูนย์บอกมาหาเอง
ครับผมล่าสุดเนาะครับเนาะ
ขึ้นหัวมือเศร้าที่มาเอง
ก็ แม่คู่คนหาคู่
ขึ้นคนเดียวนะคะ
ตัวต่อตัวพี่น้อง
ค่ะ
เนาะ ตัวต่อตัวนะครับเนาะสามเจ็ดศูนย์
ค่ะ
กับเก้าศูนย์
กับเก้าศูนย์มีแค่นี้นะ
เนาะตัวเต็งตัวท็อปที่เราแหละพี่น้องเนาะ
เออ
มีซ้ำนี้
แต่ว่าเจวันเราสิมักตัวไหนเราค่อย
ครับผม
เราค่อยพูดคุยกับเจวัน
พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเด้อ ปากกาก็ว่างดีๆนะครับเนาะ
อืม อ่ะสวัสดีหน่อยค่ะเจวันสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่
ค่ะ สวัสดี
ะ
ค่ะเป็นเบอร์โทรแม่
ค่ะ
อืม
ครู่
นึกว่ามันสิแจกโคตรลับเอออ่ะ
บ่ อันอันนั้นเอาไว้ที่หลังค่ะเดี๋ยวแจกเบอร์ก่อนค่ะ
เออแจกเบอร์ก่อน
ค่ะอันนี้ก็เป็นเบอร์โทรแม่ครู่เนาะค่ะเนาะอันนี้ของน้องหญิงค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วก็ของวันก็
อืมสามารถ
คู่ สามารถ add ไลน์ได้ค่ะ
อ่า add ไลน์ได้ทุกหมายเลขติดต่อสอบถาม
ค่ะของแม่ครู่นี่เบอร์นี่จ้ะ
ค่ะ
เพื่อนเต็ม
โอ้โอ้เพื่อน friend เต็ม
ค่ะ ของวันก็ได้ของน้องหญิงก็ได้
ค่ะ
add ไลน์มา
อืม
ค่ะหรือจะโทรมาก็ได้เนาะค่ะผู้ใดที่เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
อืม
นี่ค่ะ
ไม่ดีไม่เจ๊
ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ
แคปนะคะแคป
ขยับออกไปอีกครับขยับออกไป ว่ามันเต็มจอโทษที่นี่
หนามันใหญ่กว่าเนาะ <laughs> หนามันใหญ่กว่ากระดาษเนาะค่ะ
เอาละครับเด้อแคปหน้าจอไว้พี่น้องเด้อสำหรับเบอร์โทรผู้ใดอยากจะสั่งอะไรพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
หรืออยากสอบถามแนวทาง
นะครับเนาะ อยากสอบถามแนวทาง
เออ
หรือว่าอยากได้เพลงในผู้เพิ่น
ค่ะ
นะครับเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยค่ะ ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะค่ะจังมาติดตามคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะ
เป็นไงก็เจอกันแนวทางเนาะ
ถ้าว่ามันไปหยิบมือว่านนี่มันไปหยิบค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวแตงโมพารวยก็สิ
อันเจ็ดสอง
ครับ
ตามคลิปเจวันให้ต่อเนาะค่ะเนาะค่ะ
กับเจ็ดศูนย์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็
เจ็ดสอง
จังค่อยมาติดตามต่อเนาะค่ะเนาะค่ะ
เก้าศูนย์ แต่ปูก็ บอกว่าเจ็ดสองกับเจ็ดศูนย์น่ะไปหยิบมาให้หยัง
อืม
อืม
คือบ่เอาตัวเจ้าของซื้อไว้ที่มันถือแล้วนะ
คอมเมนต์ว่าบ่เห็น
สิไปเอามาเพิ่มให้หยังแล้วว่า
อืม
ซื้อตัวเจ้าของซื้อไว้
ค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโมพา
มันถือแล้วอะ
อืม
รวยก็สวัสดีค่ะ
ถึกแล้ว